พามาชมมหาเจดีย์ ที่วัดป่า พุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินนะครับ ชื่อว่ามหาเจดีย์ศรีโสภิตกิตติมงคลนะครับ พาเข้าวัดฟังธรรมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่ วัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินกิติสาโลนะครับ พามาชมเจดีย์ ศรีโสภิตกิติมงคลที่วัดป่าพุทธมงคล ของหลวงปู่หนูอินนะครับ เจดีย์ใหญ่ที่สวยอลัม งามสวยงดงามมากนะครับ นั่นนี่จะเป็นพญานาคสีแดงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพญานาคสีขาว ส่วนฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นพญานาคสีทองนะครับ เป็นพญานาคที่สวยงามมากนะครับวันนี้ วัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินจิตติสาโลนะครับเกจิชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปชมความงดงาม ของเจดีย์นะครับ แต่เราชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ประตูปิดไว้ไม่ให้เข้าไปข้างใน น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เพราะว่าสียังสวยๆ ยังสดๆอยู่เลยนะครับ พามาชมพญานาค ด้านต่างๆ ด้านข้างจะเป็นสีทองนะครับ